สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องผลิตภัณฑ์ KO นะคะวันนี้นะคะมีเคสลูกค้าที่เคยมีอาการนะคะเวียนหัวบ้านหมุนแล้วก็วูบบ่อยนะแล้วได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะชื่อพี่อะไรคะ
พี่ชื่อพี่แสงเพชรศรีสุขนะคะ
ค่ะเป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์แต่ว่าทำงานที่
ทำงานที่สมุทรปราการค่ะ
ตอนนี้นะคะปุ๊กก็มาสัมภาษณ์ลูกค้าลงพื้นที่จริงนะคะอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสนะคะบางปูเนื่องจากคุณพี่ทำงานแถวนี้นะคะก็เลยสะดวกที่จะให้สัมภาษณ์นะคะที่นี่เราก็เลยมาสัมภาษณ์ที่นี่กันเลยนะคะโอเคมาฟังนะคะว่าก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัว KO นะคะพี่แสงเพชรมีอาการยังไงค่ะก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะ
ก่อนทานนะคะ จะมีอาการ เวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหู มันจะวูบ แล้วก็เวลาเราเดินอ่ะ มันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะมึนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
ค่ะก็คือมีอาการเวียนหัววูบแล้วก็โคลงเคง
ใช่ โคลงเคงอะค่ะ
ค่ะแล้วก็หลังจากรู้จักผลิตภัณฑ์ KO ได้ไงคะ
รู้จัก ผลิตภัณฑ์ KO นี้ในการ
ค่ะ
search หาที่อินเทอร์เน็ตใน Google นะคะ search หาเพราะว่าการกินยา
ค่ะ
บำรุง
ค่ะ
กินยาพวกนี้เราต้อง search หาข้อมูล
ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตให้ตรงแท้แน่นอนก่อนว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราจะทานในสู่และร่างกายของเราเนี่ย มันจะดีหรือตอบโจทย์เราขนาดไหนค่ะ เพราะว่าศึกษาอยู่ประมาณ6 เดือนกว่าค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าศึกษาใช้เวลาพอสมควรนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่มั่นใจแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ KO มาฟื้นฟูนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานไปแล้วค่ะเห็นผลตั้งแต่
ใช่ค่ะ
เม็ดที่เท่าไหร่คะ
ตั้งแต่เม็ดที่10ค่ะ
เม็ดที่10นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอ้หนึ่งกล่องมันมี30เม็ดนะคะพี่แสงเพชรนะคะทานเพียงแค่10เม็ดก็คือทานวันละ1เม็ดเท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
10 วันรู้เรื่อง
10 วันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์ KO ค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่าวูบเวียนหัวหรือไม่กระทั่งปวดหัวค่ะ มันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะดีอาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ใช่อาการดีขึ้นค่ะ
แล้วมีอาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่
1 ปีกว่าค่ะ
1 ปีนะคะเป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะมีอาการ1ปีนะคะทุกคนค่ะแต่ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้เพียงแค่10วันเท่านั้นเองนะคะอาการดีขึ้นเรื่อยๆคุณพี่ก็สั่งต่อเนื่อง
ใช่สั่งต่อเนื่องค่ะ
เนาะ ใช่ค่ะแล้วถ้าถามความประทับใจคะในผลิตภัณฑ์ KO ค่ะพี่แสงเพชรประทับใจกับผลิตภัณฑ์ KO มากน้อยแค่ไหนคะ
ประทับใจมากเลยค่ะ ประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเรา เพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเรียกค่ะ ค่ะเรียกได้ว่านะคะมั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็ม10นะคะให้ผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
KO เท่าไหร่ดีคะ
ให้คะแนนเต็ม10ไปเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ค่ะ
นี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริงก็ confirm แล้วนะคะใครที่มีปัญหานะคะเกี่ยวกับอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะวูบบ่อยโลหิตจางนะคะก็ ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์ KO ตอบโจทย์ท่านได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ยืนยันว่ากินจริงเห็นผลจริงอ่ะวันนี้ไม่แค่นั้นนะคะ ไม่เพียงมา confirm ว่าทานจริงเห็นผลจริง วันนี้จะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะเป็นการให้ความมั่นใจนะคะว่าทานจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาค่ะ
ใช่ค่ะจะทานให้ดูด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะไม่เพียงแค่มา confirm นะคะ มายืนยันว่าสินค้า KO ดีจริงๆ ตอนนี้จะมาทานให้ดูเลยนะคะ คือ
ค่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงนะคะค่ะโอเคค่ะพี่แสงเพชรแกะเลยค่ะพี่แสงเพชรแกะมาแล้วนะคะ
แกะมาแล้วค่ะ
ใน 1กล่องจะมีกี่เม็ดคะ
30 เม็ดค่ะ
30 เม็ด1กล่องผลิตภัณฑ์ KO 1กล่องมี30 เม็ดนะคะ ก็บรรจุใส่แผงแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดสีอะไรคะ
เม็ดสีแดงค่ะ
เป็นเม็ดสีแดงแบบเป็นเม็ดสีแดงนะคะ นี่นะคะ เป็นเม็ดสีแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่คือการแกะกล่องจากกล่องที่แบบมาจากสำนักงานใหญ่เลยนะคะ มี ถุงพลาสติกซีลอย่างแน่นหนานะคะนี่เราแกะกล่องสดๆให้ดูกันเลยนี่นะคะ เดี๋ยวพี่แสงเพชรนะคะ จะทานให้ดูแล้วนะคะ ว่าทานจริงเห็นผลจริงอ่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงแล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะ
ค่ะ ทานง่ายนี่นะคะ ทานเข้าไปแล้วนะคะ นี่เพียงแค่นะคะบำรุงนะคะ วันละ1เม็ดเท่านั้นเองนะคะ อาการดังกล่าวก็ดีขึ้นตอนนี้เรียกได้ว่าไม่เวียนหัวแล้วไม่วูบแล้วใช้ชีวิตปกติได้ทำงานได้นะคะ
ไม่เวียนหัวแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วช่วงที่ทำงานอยู่อะคะช่วงที่เราแบบมีอาการวูบมันใช้ชีวิตลำบากไหมคะลองเล่าให้ฟังนิดนึง
ช่วงที่ยังไม่ได้ทาน KO นะคะมันเป็นช่วงที่ใช้ชีวิตลำบากลำบากมากลำบากจริงๆ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราต้องระวังทุกวิถีก้าวที่เราทำงานของเรา
อืม ค่ะ
จ้ะแล้วก็มันก็จะกังวลหลายๆอย่าง
อือฮึ ค่ะ
การลุกการเดิน
อือฮึ
มันสามารถที่จะวูบตอนไหนก็ได้
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ได้แต่พอมาทาน
อ่าฮะ
KO
ค่ะ
แล้วอาการมันดีขึ้น มันสามารถใช้ชีวิตปกติประจำวันของเราได้ค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ทานจริงๆค่ะ
ค่ะนี่นะคะ เป็นการยืนยันนะคะ กินจริงเห็นผลจริงนะคะ เดี๋ยวให้พี่แสงเพชรนะคะ บอกกับท่านผู้ชมอีกนิดนึงว่าใครที่มีอาการอย่างพี่แสงเพชรให้ทานเลยค่ะ สร้างความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะถ้าใครมีอาการดังกล่าวที่ เกิดมาแล้วนะคะให้คุณเปิดใจทาน KO ในผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะเพราะว่ามันสามารถที่ช่วยเราในการดำรงชีวิตประจำวันให้เราใช้ชีวิตประจำวันให้ดีขึ้น และมันจะมีผลต่อเราในอนาคตข้างหน้าเราอย่าชะล่าใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆในสิ่งนี้เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้มาทานผลิตภัณฑ์ KO ของเราค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลย
ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร KO ที่จะช่วยดูแลระบบหลอดเลือด ปรับความสมดุลให้กับร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดคอเลสเตอรอล ลด LDL หรือไขมันไม่ดี เพิ่ม HDL หรือไขมันดี ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติเช่น สารสกัดจาก krill oil ช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด ลดไขมันในเส้นเลือด และป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด สารสกัดจากบรอกโคลีช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมอง และช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง สารสกัดจากใบบัวบก มีฤทธิ์ในการยับยั้งอนุมูลอิสระ ซ่อมแซมเซลล์ผิวที่สึกหรอ ช่วยรักษาแผล มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อรา ลดการอักเสบของแผล และที่สำคัญคือมีฤทธิ์เป็น antioxidant ที่สูงกว่าวิตามินอ e ถึง 5 เท่า L-อาร์จินีน สารสกัดจากสไปรูลินา สารสกัดจากแอปเปิล และโครเมียม ช่วยให้ผนังเส้นเลือดแข็งตัว ช่วยปรับความสมดุลของหลอดเลือด เพิ่มพลังงานแก่ร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนเลือดด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร KO